สวัสดีครับ เอ็น STudio นะครับผมก็คลิปนี้มาแนะนำมิกเซอร์เสียงดีนะครับผมราคาประหยัดเอฟเฟกต์แท้นะครับผมตัวนี้ให้พี่ๆนะท่านใดที่กำลังมองหา มิกเซอร์ที่มีเอฟเฟกต์แท้นะครับผมติดตัวไปใช้งานนะครับผมตัวนี้ก็มาแนะนำเป็นแบรนด์ของ Aone นะครับผม Aone a-88 DSP นะครับผมเป็นมิกเซอร์ที่ เพิ่งเข้ามาในล็อตแรกของปี 65 เลยนะครับตัวนี้เป็นมิกเซอร์รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้ไมค์ได้ทั้งหมด 6 ช่องนะครับผม 2 3 4 5 6 นะครับตัวนี้ก็มีแบบ XLR และก็ jack phone นะครับตัวนี้ดูฟังก์ชันหลักๆของมิกเซอร์ตัวนี้กันนะครับก็เล่นบลูทูธนะครับผม บลูทูธได้ USB ได้นะครับผมก็ โปรแกรม Effect แท้ 99 DSP นะครับก็คือ 99 โปรแกรมนะครับผมตัวด้านบนนะครับผมที่ตัวนี้นะเป็น หัวแบบ XLR นะครับเพื่อต่อไป อย่างอุปกรณ์เครื่องเสียงตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น EQ Cross Power Amp นะ ก็สามารถใช้หัวแบบ XLR ได้แล้วก็ หัว jack phone ได้นะครับผมตัวนี้เป็น Main out LR มีทั้งแบบ XLR แล้วก็ jack phone นะครับผมสามารถใช้ได้เลยนะครับข้างล่างก็จะเป็น phone นะครับผมหูฟังนะ Aux out 1 2 ST in นะครับผมตัวนี้ก็เป็น Input นะอีกหนึ่งช่องนะ ข้างบนก็จะเป็นแบบ แก๊กแบบดอกบัวฮะขาวแดงนะครับผมตัวนี้ สามารถนำสายสัญญาณเข้ามาเสียบตรงนี้ได้เลยนะข้างบนก็จะไปที่บันทึกเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ jack phone นะครับผม เป็น Input เหมือนกันนะครับ LR นะครับตัวนี้ 7/8 นะถ้าเป็น jack phone ก็เข้าที่ช่องนี้ได้เลยนะครับผมด้านบนก็จะเป็นไฟ phantom นะครับตัวนี้ ด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์ กดให้เลือกโหมดนะครับส่วนถ้าเล่นบลูทูธก็ให้เปิดก็ให้ปล่อยขึ้นนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น jack phone นะครับนี่ฟังก์ชันหลักๆก็ถือว่าครบถ้วนครับผมตัวนี้บลูทูธปรับเบสกลางแหลมได้นะครับ สายสัญญาณก็เข้าตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นมิกเซอร์รุ่นเก่าๆจะ ไม่มี Input นะฮะตัวนี้มันมี Input แยกมาต่างหากนะครับผม ก็คือช่องที่7/8นะถ้าเป็นมิกเซอร์รุ่นเก่าก็จะเป็นถ้ามีไมค์8ช่องนะ ถ้าอยากต่อสายสัญญาณเล่นคาราโอเกะจากคอมนะเราก็ต้องเอาเข้าที่ช่องไมค์นะครับผม แต่ตัวนี้ทำแยกไว้ให้นะครับนี่ ทำแยกไว้ให้เลยนะ มีช่องนี้นะครับผมบลูทูธเราก็มาปรับช่องนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับฟังก์ชันหลักๆก็ เป็นมิกเซอร์ตัวที่ออกแบบมาให้ใช้งานสะดวกมากขึ้นนะครับผมนี่ก็เป็น gain นะครับผม gain ระหว่าง gain ช่องไมค์นะครับ ข้างบนนะ gain ช่องไมค์นะตัวนี้เป็น gain main หลักนะครับตัวนี้ แต่ละ channel ก็จะมี low mid high นะครับผมเหมือนมิกเซอร์ทั่วๆไปนะครับ ปรับเบสกลางแหลมได้นะครับผมก็จะมี aux 1 aux 2 pan ซ้ายขวานะครับนี่ ไล่เรียงลงมาก็เป็น main slide นะฮะ แต่ละ channel เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น main ของเอฟเฟกนะครับ ถ้าเราใช้เอฟเฟกเราต้องดันสไลด์ขึ้นนะครับ เพื่อจะนำเสียงเอฟเฟกออกนะครับผม ตัวนี้เป็น main หลักนะครับ main หลัก LR นะครับ main หลัก LR ตัวนี้เป็น main 7/8นะครับผม main 7/8เราต้องเร่งสไลด์เวลาเราเล่นบลูทูธนำสัญญาณเสียงเราก็ต้องเร่งตัวนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็มาเร่งตรงนี้ เสียงมันถึงจะดังนะครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันของเอฟเฟกนะครับนี่ มีทั้งหมด 99 โปรแกรมครับ ให้พี่ๆนาได้เลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยนะครับตัวนี้ ถ้าเราชอบ โปรแกรมหมายเลข2เห็นไหมเราก็กดบันทึกไว้นะครับผม แล้วก็ลองพูดฟังเสียงดูนะครับนี่ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้นะ เด่นๆนะจุดเด่นของมิกเซอร์ตัวนี้ก็เป็นที่เอฟเฟกต์แท้แหละครับผม บลูทูธนะ USB นะครับ บลูทูธสามารถปรับเบสกลางแหลมได้นะครับผม ถ้า เสียงเบสไม่พอเราก็เร่งได้นะครับผมสำหรับบลูทูธ ที่หรือจะนำสายสัญญาณเสียงเข้าตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถปรับเบสกลางแหลมได้นะครับผม นี่ก็คือจุดเด่นของมิกเซอร์ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นล็อตแรกนะครับผมนี่ ล็อตแรกของปี 65 เลยนะครับผมตัวนี้นะ ก็ตัวนี้จำหน่ายในราคาที่ 3,500 บาทนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีนะ ตอนนี้ 3,500 บาทนะครับผมก็สั่งซื้อได้เลยที่ 065 336 4269 นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะปรับไปที่สักเบอร์ 2 ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่บันทึกนะครับลองดูครับเอฟเฟกนะครับผมก็ บันทึกเรียบร้อยนะครับผมสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือมาเร่งตรงนี้ Main Effect นะ สักประมาณนี้ก่อนนะครับผม Main Effect นะตัวนี้ก็เป็น main หลักนะครับผม ตัวนี้ก็ต้องเร่งไว้ด้วยนะครับ โอเค ผมใช้ไมค์ช่องหนึ่งนะครับนี่ ไมค์ช่องหนึ่งตัวนี้เป็น gain นะ ปรับเบสกลางแหลมของช่องไมค์นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็คือตัวที่จะทำให้เอฟเฟกต์ดังอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็ต้องเร่งไว้ด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็ main slide นะเสียงไมค์นะครับนี่ ตัวนี้เบอร์2นะครับ เดี๋ยวลองนะครับผม
เช็คทดสอบลหนึ่งสองเช็คเช็ค two เช็คทดสอบทดสอบลหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ
ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์หมายเลข2นะครับ ลองไปสักหมายเลข4เอาเลข5แล้วกันครับผม เอาเลข6แล้วได้ครับ ไปที่เลข6เลยนะครับ
เช็คทดสอบลหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบลหนึ่ง two ลหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็คหนึ่งเช็ค two เช็คทดสอบทดสอบ
ก็ถือว่าเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้เลยนะครับผมเสียงดี สักเบอร์8นะครับ
เช็คทดสอบลหนึ่งสองเช็คทดสอบ two two
นะครับผมพี่ๆนะก็สามารถเลือกได้นะครับผม จนถึงโปรแกรมที่ 99 นะครับตัวนี้ ถือเฉพาะโปรแกรมเอฟเฟกต์แท้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมราคานี้นะ เดี๋ยวลองไปสัก 40 กว่าสัก 42 แล้วกันฮะตัวนี้
เช็คทดสอบทดสอบ
ก็จะออกเป็นแนว Echo นะฮะ Echo สัก 40 นะครับ
เช็คทดสอบทดสอบ
Echo นิดนึง
เช็คทดสอบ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 
โอเค ก็เลือกได้ครับผม ทั้งหมด 99 โปรแกรมครับนี่ 70 80 96 98 99ก็จะเลือกมาที่0ใหม่แล้วก็ไปที่หมายเลข1อันนี้นะครับ เนี่ย โอเคนะครับ
เช็คทดสอบละหนึ่งสองเช็คเช็ค two ละหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็ค ละหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเคครับผมนี่ก็เป็น โปรแกรมเอฟเฟกนะของมิกเซอร์ตัว A88 นะครับผม 99 โปรแกรมนะ 99 DSP ตัวนี้นะครับผม ก็ถือว่ามาแนะนำมิกเซอร์ราคาประหยัดเสียงดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองหามิกเซอร์ไปใช้งานเครื่องเสียงกลางแจ้งนะ หรือใช้ร้องคาราโอเกะสังสรรค์กันภายในบ้านนะครับผมได้หมดนะครับตัวนี้ นะไม่ควรพลาดนะครับผมเป็นสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมล็อตแรกของปี 65 เลยนะครับตัวนี้ซึ่งได้นำเข้ามาจำหน่ายครั้งหนึ่งแต่หมดไปแล้วครับหมดนานแล้ว แต่ตอนนี้กลับมา นำมาจำหน่ายให้พี่ๆนาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็มีหลายท่านได้ถามสอบถามกันเข้ามานะพอดีสินค้ามันหมดนะ ตัวนี้ก็เลย พอดีได้ นำเข้ามาใหม่นะครับผมก็เลยมาทำรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่เลยนะครับA88 นะครับผม A1 A88 นะครับนี่ใช้งานเครื่องเสียงกลางแจ้งนะ ได้นะครับผมตัวนี้สำหรับท่านที่กำลังมองหามิกเซอร์ไปใช้งานนะครับผมโปรแกรม เอฟเฟคแท้ 99 โปรแกรมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อบลูทูธนะเล่นเพลงให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็คือ สัญญาณบลูทูธนะของมิกเซอร์ตัวนี้นะครับนี่ Audio Bluetooth นะครับผมเราก็แตะไปหนึ่งทีนะ แล้วก็โอเคทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นเราก็ทำการเล่นเพลงได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ก็เป็นมิกเซอร์ที่ให้น้ำเสียงดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม นาๆพี่ๆนาๆไม่ควรพลาดนะครับผมตัวนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ท่านใดที่ต้องการไปใช้งานก็รีบสั่งเข้ามาเลยนะครับผมที่ 0653364269 นะครับ ราคานะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้ นะครับผมท่านใดที่ต้องการมิกเซอร์ไปใช้งานอยู่ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผมที่ 0653364269 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ